สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูยานะคะในวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระอูนะคะ คำที่ผสมสระอูมีตัวสะกดค่ะก่อนอื่นนะคะมาอ่าน คำมาอ่านตามครูยาก่อนสระอูนั้นมีมากมาย ปู อยู่ในรู หมูอยู่ในคู ปู ดูหนูและตุ๊ดตู่ที่อยู่ในรูนะคะ มีคำที่ผสมสระอูมีคำอะไรบ้างคะเด็กๆมีคำว่าอู ปู ยู รู หมู คู ปู หนู ตู รูที่ครูยาพูดถึงนะคะเป็นคำที่ผสมสระอูนี่คือลักษณะของ สระอูสระอูนะคะจะเป็นสระที่อยู่ใต้พยัญชนะค่ะเด็กๆนะคะอ้าวสระอู อ้าวทีนี้วันนี้นะคะครูยาเอาคำมาผสมค่ะ อ้าว ตัวอะไรนะคะที่มี ที่บ้านเราชอบเลี้ยงนะคะเราเลี้ยงสุนัขใช่ไหมและก็มันมีแม่ถ้ามีแม่มันก็ต้องมีอะไรคะมีลูกนะคะลออูกอลูกหอมออาหมาลูกหมานะคะ ลูกนะคะนี่คือ ลูกหมา เป็นคำสองพยางค์นะคะ อ้าว รออูปอรูปคำนี้อ่านว่ารูปหมายถึงรูปถ่ายนะคะ รูปถ่าย อ้าว มีพยัญชนะจอมออูกอจมูกถ้าอ่านสะกดคำอ่านไปเลยว่าจมูกอวัยวะที่อยู่บนใบหน้านะคะ มีหน้าที่หายใจนะคะมีหน้าที่ไว้สำหรับหายใจ อ้าวปออูปูคำนี้อ่านว่าปูนะคะ ปูก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมีก้ามที่แข็งแรงมีขาเยอะเลยและก็อาศัยอยู่ในรูคำนี้อ่านว่าปูนำมารับประทานได้ค่ะเด็กๆต่อไปคำนี้อ่านว่าหนู หอนออูหนูเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนกันตัวเล็กๆค่ะเด็กๆนะคะ และมันชอบอยู่ใน รูและเป็นสัตว์ที่เป็นไงคะ ชอบรื้อชอบค้นชอบกัดแทะนะคะ อาศัยอยู่ในบ้านชอบรบกวนทำลายข้าวของตัวนี้คือหนู อ่านอีกครั้งค่ะเด็กๆหนู ปู จมูก รูป ลูกหมานะคะอ้าว ลูกมีสระอู รูปสระอู จมูกสระอูใต้มอม้า ปูสระอูใต้ปอปา คำว่าหนูนะคะสระอูไม่ได้อยู่ข้างหน้านะถ้าอยู่ข้างหน้าอ่านว่าหออูหูแต่พอมาอยู่ข้างหลังเป็นหอนออูหนูอ่านไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆวันนี้งานของเด็กๆหนังสือภาษาไทยนะคะทำหน้าเดียวค่ะหน้า17นะคะ คำข้างบนให้คำมาแล้วนะคะเอามาใส่ให้ตรงกับรูปภาพนะคะทั้งหมดมีแค่5คำนะคะเด็กๆฝึกเขียนในเล่มนี้นะคะการบ้านครูยาฝากเด็กๆไว้หน้าเดียวค่ะแค่นี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ